เมืองเฮามันเมืองฝนเด้จ้ะ มันต้องได้ห่อ
ต้นนี้จักปีอ้าย
ต้นนี้อายุ 6 ปี
6 ปี 6 ปี ปีที่ 6 ถึงออกบ่ ดอกบ่
ไม่ ออกดอก 3 ปีก็ออกแล้ว
3 ปีออกดอก แต่ไม่ติดผล
ติด
ติดเหมือนกัน
3 ปีนี่ได้ผล อินทผลัม
สิรินันท์ฟาร์ม
แล้วตั้งก็ยางพารา
อ๋อ
ยางพาราของเราเนี่ย 5-6 ปีใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้ 3 ปีแล้ว
3 ปี สิรินันท์ฟาร์มไม่ไกลนะครับ จากปากทางเข้ามาเนี่ย
จากปากทางเข้ามา 1 กิโล
1 กิโล
อันนี้พันธุ์เนื้อเยื่อบาฮี จากแล็บประเทศอังกฤษ เป็นไม้นำเข้าจากประเทศอังกฤษ
อ๋อ
ไม้ทางตะวันออกกลางอาหรับพู้นแหละ แต่ว่าไปปั่นเนื้อเยื่ออยู่ที่อังกฤษ
โอ้
ราคามันถึงแพงไงต้น
เนื้อที่ 500 ไร่ วันนี้คุณพี่ปลูกอะไรบ้าง นอกจากอินทผลัมนี่ พืชเสริม
ปลูกผสมผสาน
ผสมผสานเนาะ โอ้ย
หลายอย่าง
ได้ยังได้ 5 ไร่ครับเจ้า โอ้ย ล้นขับคาบ ไม่ห่อยิ่งแล้วนะเนี่ยครับ ใครสนใจก็มาซื้อมาหาได้นะครับ กิโลกรัมละเท่าไหร่ก็ 400
400
400 บาท ยอดเลย
ถ้าส่งเคอรี่ก็ 450
มีส่งเคอรี่ โอ้ย ล้นพึบๆ เลยอันนี้ พูด
ส่งเคอรี่
ไม่น่าเชื่อนะครับ คนเป็น ผอ.ใหญ่ <laughs> เขต 2 <laughs> ตอนนั้นใส่สูทผูกเนคไท ตอนนี้หายไปหมดแล้ว
<laughs>
เหลือหมวกกับกางเกงยีน
หมวกคาวบอย
คาวบอย กางเกงยีน รองเท้าบูท เพื่อลุยสวนโดยเฉพาะ อันนี้คือข้าราชการเรานะครับ <laughs> แต่ว่าความหล่อเหมือนเดิมเด้อลูกพี่เพิ่นนี่ ความหล่อไม่ได้ลดลาเลย อันอื่นหายไปหมดแต่ว่าความหล่อ <laughs> วันนี้เอานักเรียนมาด้วย ทีมงานนายอินมาดูงาน
ทำเป็นงานอดิเรก
อ๋อ เป็นงานอดิเรก แต่มันไม่ใช่อดิเรกเลยได้นี่
แต่มันก็เป็นงานที่
โอ้ ห่อ ไม่ใช่ห่อเล่นๆ นะ ห่อนะ ต้องห่อหลายชั้น ห่อกระดาษด้วยบ่พี่
ห่อกระดาษด้วยไม่ให้ถูกฝน
ไม่ให้ถูกฝน
ห่อนี่ไม่ให้แมงเข้า
ไม่ให้แมงเข้า อันนี้แหละครับ อันเลื่อมๆ นี่
เลื่อมๆกันหนู
กระดาษ โอ้ กันหนูอีก เอาหนูมันขึ้นไปเฮ็ดฮังบ่
หนูมันขึ้นไปกิน
โอ้
ศัตรูของมัน ศัตรูหลักๆ คือด้วง
ด้วง ประมาณจักต้นครับ อินทผลัมเฮานี่
ผมปลูก 85 ต้น
85 ต้น อยู่ครบ 85 บ่
ก็ตายไปสองสาม
อันนี้จักปีอันนี้
อันนี้ 2 ปี 9 เดือนติดลูกแล้ว
2 ปี
ตัดแล้ว
โอ้ ตัดออก ตัดออก
นี่ผลจากศัตรูพืชด้วง
โอ้
ด้วงเจาะยอด
ด้วงเจาะยอด
ก็เลยใช้ยาฆ่าเข้าไปแล้วก็มันก็งอกขึ้นมาใหม่
แต่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าเนาะ
ได้แล้วนะ
ได้แล้วบ่
งอกมัน
ครับ วันนี้มาสิริ นันท์ฟาร์มบ้านตาลเงาะนะครับ ทางเข้ามาง่ายๆ เอา ทุกวันเราทำอะไรมัน เอา ตื่นขึ้นมาเนี่ย
ตื่นขึ้นมาก็
ใส่ปุ๋ย มาสวน ไม่ ต้นแต่ละต้นตื่นเช้ามาเราทำอะไร
ก็ไม่ได้ทำช่วงนี้
อ๋อ มา
มาตรวจ
มาตรวจเฉยๆ
ดูอะไรเฉย
อ๋อ
เพราะว่า
สูตรเหลืออยู่ไหม อยู่ที่ในห้องนะ สูตรนะ
<laughs>
ทิ้งหมดแล้ว
แจกจ่ายหมดแล้ว
ทิ้งหมดแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนเป็นเกษตรกร
มันโตแล้วเราใช้ระบบน้ำใต้ดิน
นะครับ
คือเราขุดคลองไง
โอ้
นี่คลองน้ำนี่
โอ้ คลองน้ำตัวนี้
ขุดน้ำให้มัน น้ำมันซึมเข้ามา มันก็ดูดน้ำในน้ำใต้ดิน
น้ำใต้ดินเลย 80 กว่าต้นนะพี่เนาะ
ปีนี้ได้ประมาณสักตันกว่าๆ
โอ้
ก็หมดแล้วนี่ เหลือไม่ถึง 300 โล ไม่ถึง
ไม่ถึง 300 โลเนาะ
มันหมดแล้ว เพราะว่ามันจะวายแล้ว
มันจะวายแล้ว เป็นพืชเศรษฐกิจเนาะพี่เนาะ
พืชเศรษฐกิจ
กิโลละ 400 ถ้าส่งเคอรี่นี่ก็บวกเข้าไป
450
เอานะ ท่านเลนเอาไปทำที่บ้านนาอินเจ้าเด้อ
<laughs>
พามาดูงาน เห็นไหมเนี่ย ประโยชน์หลายนี่ ประโยชน์หลาย ประโยชน์หลาย มาหาท่านพี่
ทางโภชนาการ
โภชนาการนี่ เอาเด่นๆ หลวงพี่ เอาเด่นๆ เอา
เด่นๆ ก็คือ
แก้
ต้านอนุมูลอิสระ
ต้านอนุมูลอิสระ
แก้ไขลดเบาหวาน
แก้ไขลดเบาหวาน ลดความดัน
เพราะว่ามันเป็นน้ำตาลดี
โอ้ เมื่อกี้นี่ที่ทานเนี่ยทำเองบ่
ทำเองครับ
เอาทำ มันคือเป็นน้ำสันบดบ่
ก็เราก็ไปบด อ๋อ แล้วก็ไปต้ม แล้วก็กรองเอาน้ำ
ไม่ได้ใส่น้ำตาล
ครับ ไม่ใส่น้ำตาล
วันนี้เอาปิกอัพมานะครับ ถ้าเอาบีเอ็มมาเนี่ยคงเข้าไม่ได้
<laughs>
ดูทางแล้วเนี่ย
สวนมันทางแอดเวนเจอร์
ต้องแบบนี้แหละ เออ ต้องแบบแอดเวนเจอร์แหละ สุดยอด ชื่นชมคุณพี่นะครับ สุขภาพยังแข็งแรง แข็งแรง เพราะว่านี่แหละ ได้เบิ่งสวน ได้ออกกำลังกาย
เลี้ยงบอนไซด้วย
เลี้ยงบอนไซด้วยนี่ ผมเห็นหลายต้นแล้วนี่
นี่ อันนี้คือเทียนทะเล
เทียนทะเล
เอามาจากทะเลได้นี่ เทียนทะเลได้นี่ พืชทะเล
มันยังรอดเนาะ
เรายังไม่ดัดกิ่ง ยัง